สวัสดีครับแฟนๆ ฟุตบอลทั่วโลก ยินดีต้อนรับสู่ Goal.AI พอดแคสต์วิเคราะห์บอลที่รู้ลึก รู้จริงทุกแง่มุมของเกมลูกหนัง วันนี้ผมมี ห้า คู่เด็ดจากศึกยูฟ่ายูโรปาลีกประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า มาฝากทุกท่าน รับรองว่าข้อมูลแน่นเอียด วิเคราะห์เจาะลึกถึงระบบทีม และสไตล์การเล่น พร้อมฟันธงสกอร์ให้คุณได้ลุ้นกันมันหยดแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ไดนาโมซาเกร็บจากโครเอเชีย versus เรอัลเบติสจากสเปน เรามาเริ่มต้นกันที่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า กับคู่ที่มีเดิมพันสูงมาก ๆ ระหว่างไดนาโมซาเกร็บ มหาอำนาจลูกหนังจากโครเอเชีย จะเปิดบ้านสตาดิโอนมักซิเมีย รับการมาเยือนของเรอัลเบติส ยอดทีมจากสเปนครับ บทวิเคราะห์ภาพรวม เกมนี้มีความหมายต่อซาเกร็บมาก ๆ ครับ พวกเขารั้งอันดับ ยี่สิบสาม มีแค่ เจ็ด คะแนน และอยู่ในโซนอันตรายที่อาจจะต้องตกรอบได้เลย ถ้าพลาดท่าแพ้คาบ้าน ดังนั้นการเล่นที่มักซิเมียที่มีเสียงเชียร์ดุดัน จะเป็นตัวแปรสำคัญที่พวกเขาต้องงัดออกมาใช้ ในขณะที่เรอัลเบติสผู้มาเยือนจากสเปนกำลังสวยหรูครับ พวกเขามาพร้อมกับ สิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับ ห้า และยังไม่แพ้ใครในรายการนี้ เป้าหมายของกุนซือจอมเก๋า มานูเอล เปเยกรีนี คือการบุกมาคว้า สาม แต้ม เพื่อการันตีการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเหนื่อยรอบเพลย์ออฟ เจาะลึกฟอร์มและสถิติ ซาเกร็บมีปัญหาเรื่องความไม่สม่ำเสมอในเวทียุโรปครับ แม้จะเล่นในบ้านได้ดี แต่ก็เสียประตูต่อเนื่องมา แปด นัดติดแล้ว สไตล์ของพวกเขาคือ บุกแลก ยิงได้ก็เสียได้ สังเกตจาก สาม ใน ห้า นัดหลังสุด สกอร์รวมทะลุ สามจุดห้า ลูกเลยทีเดียว แต่ฝั่งเบติสนี่สุดยอดครับ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญเกมเยือน เพราะสถิติบอกว่าเบติสไม่แพ้ใครในการเล่นนอกบ้านมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกันในทุกรายการ และยิงประตูได้ติดต่อกันถึง เก้า นัด แถมในยูโรปาลีกเกมรับก็เหนียวแน่น เสียไปแค่ สาม ลูกจาก ห้า นัดเท่านั้นครับ บทสรุปและทัศนฟุตบอล เกมนี้คือการวัดกันระหว่างความมุ่งมั่นที่หลังพิงฝาของซาเกร็บ กับคุณภาพเชิงระบบของเบติสครับ ดูจากปัจจัยปัจจุบัน ทั้งฟอร์มการเล่น ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้าน รวมถึงสถิติเกมนอกบ้านที่แข็งแกร่งระดับ masterpiece ของเบติสทำให้ตาชั่งเอียงไปทางทีมเยือนจากสเปนอย่างชัดเจน ทัศนะ เรอัลเบติสแกร่งกว่า น่าจะบุกมาเบียดชนะ หรืออย่างน้อยไม่แพ้กลับออกไปครับ และโอกาสที่ทั้งสองทีมจะยิงประตูได้ คำแนะนำลองมองไปที่สกอร์สูง หรือทีมเยือนที่ไม่แพ้ครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ สอง มิดทิลแลนด์จากเดนมาร์ก versus ราซิงเก๋งจากเบลเยียม ไปต่อกันที่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า กับคู่ที่รับประกันความมันครับ เอฟ ซี มิดทิลแลนด์ป้อมปราการไร้พ่ายจากเดนมาร์ก ดวลกับราซิงเก๋งนักรบนอกบ้านแห่งเบลเยียม บทวิเคราะห์ภาพรวม มิดทิลแลนด์กำลังบินสูงครับ รั้งรองจ่าฝูงมี สิบสอง คะแนน พวกเขาต้องการชนะเพื่อลุ้นขึ้นจ่าฝูง และเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมทันที จุดแข็งของพวกเขาคือ เอ็ม ซี เอช Arena ที่ไม่แพ้ใครมา ยี่สิบ นัดติด ฝั่งเกงก็ไม่น้อยหน้า มี สิบ คะแนน ถ้าพวกเขาชนะ อันดับจะพุ่งขึ้นทันที คู่นี้จึงเป็นศึกแห่งกลยุทธ์สมัยใหม่ และการสร้างสรรค์เกมรุกอย่างแท้จริงครับ เจาะลึกฟอร์มและสถิติ สำหรับมิดทิแลนด์ พวกเขามีสถิติที่น่าขนลุกครับ ชนะในบ้าน สิบหก จาก ยี่สิบ นัดหลังสุด และในยูโรปาลีก พวกเขามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูสูงถึง สองจุดสี่ ลูกต่อเกม แถม ห้า นัดหลังสุดของพวกเขา สกอร์รวมทะลุ สองจุดห้า ลูกทุกนัด บอกเลยว่าดุดันจัดๆ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือราซิ่งเก๋งครับ ชัยชนะทั้ง สาม นัดที่พวกเขาทำได้ในรายการนี้ ล้วนเกิดขึ้นจากการเล่นเป็นทีมเยือนทั้งสิ้น พวกเขาเป็นทีมที่ถนัดการเล่นเกมรับแล้วโต้กลับ แต่ก็มีจุดอ่อนที่แนวรับมักจะรั่วเมื่อเจอการเพรสซิ่งหนักๆ บทสรุปและทัศนะฟุตบอล นี่คือการวัดคมระหว่างพลังในบ้านของมิทิลาน กับความถนัดเกมนอกบ้านของเกงครับ แม้เกงจะแสบ แต่มิทิแลนมีปัจจัยบวกเรื่องเสียงเชียร์และสถิติการยิงประตูในบ้านที่ดุดันเหนือกว่ามาก เจ้าบ้านน่าจะบดขยี้แนวรับที่มีช่องโหว่ของเก๋งได้ในที่สุด แต่เก๋งก็พร้อมสวนคืนทำให้เกมนี้จะยิงกันสนั่นหวั่นไหวแน่นอนครับ คำแนะนำเน้นไปที่สกอร์สูงโอเวอร์ สองจุดห้า ถือเป็นทีเด็ดประจำคู่นี้ครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ สาม บาเซล จากสวิตเซอร์แลนด์ versus แอสตันวิลล่าจากอังกฤษ ขยับมาที่เวลาตีสามเจอกับคู่ที่สถานการณ์แตกต่างกันสุดขั้ว เอฟ ซี บาเซล ทีมที่หลังพิงฝา ดวลกับแอสตันวิลล่าสิงห์ผยองฟอร์มโคตรพีค บทวิเคราะห์ภาพรวม บาเซลอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดครับ รั้งอันดับสุดท้ายของโซนเพลย์ออฟมี หก คะแนน ถ้าแพ้ก็มีโอกาสร่วงตกรอบทันที ความกดดันจึงสูงลิ่ว ส่วนแอสตันวิลล่ากำลังบินสูงครับ พวกเขามากับฟอร์มอันร้อนแรง ชนะ สิบสาม จาก สิบห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการ โอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสดใสมาก การบุกมาเยือนครั้งนี้ก็เพื่อการันตีอันดับท็อป แปด แล้วรักษาโมเมนตัมความมั่นใจที่กำลังพุ่งพล่าน หลังเพิ่งชนะอาร์เซนอลมาหมาด เจาะลึกฟอร์มและสถิติ บาเซิลมีดีที่สถิตในบ้านในรายการนี้ที่ไร้พ่าย ชนะรวบ สอง นัดที่ลงเล่นในเซนต์ยาคอบพาร์ค ยิงไป เจ็ด ลูก แต่ภาพรวมก็คือความไม่สม่ำเสมอ และปัญหาเกมรับที่เสียประตูง่าย แต่สำหรับวิลล่า นาทีนี้ต้องบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วครับ พวกเขาคือเครื่องจักรเก็บชัยชนะ ภายใต้กุนซืออูไนเอเมรี่ ที่รู้แท็กติกบอลยุโรปเป็นอย่างดี เกมรุกส่งประสิทธิภาพ ยิงอย่างน้อย สอง ประตูในเกือบทุกนัดที่ชนะ บทสรุปและทัศนฟุตบอล แม้บาเซิลจะมีชาคิรีและสถิติในบ้านที่ดี แต่การมาเจอกับวิลล่าที่อยู่ในฟอร์มพีคสุดขีด และความแตกต่างของมาตรฐานลีกสวิส versus พรีเมียร์ลีกวิลล่ากินขาดทุกประตูหน้าต่างครับ แม้เอเมรี่อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นบ้าง แต่ขนาดทีมที่ใหญ่กว่า ก็ทำให้วิลล่าดูเหนือกว่าอยู่ดี ทัศนะ สิงห์ผยองบุกมาขยำเจ้าบ้านได้ไม่ยากครับ คำแนะนำเน้นไปที่แอสตันวิลล่าชนะขาดแฮนดิแคปน่าจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าความเสี่ยงที่สุดครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่ สี่ เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกส versus มันโมจากสวีเดน มาถึงคู่ที่สกอร์น่าจะขาดลอยครับ เวลาตีสาม เอฟ ซี ปอร์โตมังกรพ่นไฟ ในรังดราเกาดวลกับมันโมทีมที่กำลังอยู่ในวิกฤตศรัทธาจากสวีเดน บทวิเคราะห์ภาพรวม นี่คือการต่อสู้ระหว่างมังกรยักษ์กับผู้มาเยือนที่ไร้ทางสู้จริง ๆ ครับ ปอโต้รั้งอันดับ แปด มี สิบ คะแนน ต้องการชนะเพื่อยึดพื้นที่ท็อป แปด และเก็บลูกได้เสีย การได้เล่นในบ้านเจอกับทีมรองบ๊วย ถือเป็นโอกาสทอง ส่วนมันโม่นั้นรั้งอันดับ สามสิบสี่ มีแค่ หนึ่ง แต้ม โอกาสเข้ารอบเป็นศูนย์ แถมลีกสวีเดนก็ปิดฤดูกาลไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ทำให้สภาพความฟิตและความต่อเนื่องของนักเตะเป็นรองเจ้าบ้านอย่างสุดกู่ครับ เจาะลึกฟอร์มและสถิติ ปอร์โต้ฟอร์มร้อนแรงครับ ชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุด แถมใน ห้า นัดหลังสุดของยูโรปาลีก พวกเขายิงไปถึง สิบ ประตู เฉลี่ย สอง ลูกต่อเกม และมีการเพรสซิ่งสูงที่ดุดันมาก ส่วนมันโม่ฟอร์มสุดบู่ครับ แพ้ สี่ จาก ห้า นัดในยูโรปาลีก ที่เลวร้ายกว่าคือ พวกเขาทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวใน ห้า นัดหลังสุดของรายการนี้ ปัญหาเกมรุกอยู่ในขั้นวิกฤต และการมาเยือนปอร์โต้ในสภาพนี้ ถือเป็นงานที่ยากเกินกว่าจะต้านทานไหวครับ บทสรุปและทัศนฟุตบอล ปอร์โต้เหนือกว่าทุกมิติ ทั้งคุณภาพผู้เล่น ฟอร์มการเล่น และสภาพร่างกาย คาดว่าจะเป็นเกมแบบ one way ที่เจ้าบ้านพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว ทัศนะ มันโม่รอดยากครับ คาดว่าสกอร์จะขาดลอย คำแนะนำ ฟันธงไปที่ปอร์โต้ชนะแบบไม่เสียประตู win to nil และเน้นที่แฮนดิแคป หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือ สองจุดศูนย์ ไปได้เลยครับ มาที่คู่สุดท้ายของเราคู่ที่ ห้า โอลิมปิกลียง จากฝรั่งเศส versus Go Ahead Eagles จากเนเธอร์แลนด์ ปิดท้ายกันที่เวลาตีสามกับคู่ของโอลิมปิกลียง ราชันแห่งยูโรปาลีกซีซั่นนี้ ดวลกับ Go Ahead Eagles ทีมม้ามืดจากเนเธอร์แลนด์ที่ฟอร์มเริ่มแผ่ว บทวิเคราะห์ภาพรวม ลียอง ยักษ์หลับที่ตื่นเต็มตาในทั่วยุโรปครับ พวกเขารั้งจ่าฝูงร่วมมี สิบสอง คะแนน และผลต่างประตูได้เสียบวกถึง เก้า ลูก บวก เก้า ต้องการชนะเพื่อการันตีแชมป์กลุ่ม และรักษาฟอร์มอันร้อนแรงต่อไป ส่วน Go Ahead Eagles ที่เคยสร้างเซอร์ไพรส์ก็ฟอร์มดิ่งลงเหวครับ แพ้รวด สอง นัดหลังสุดในยุโรป และมีผลต่างประตูได้เสียติดลบถึงลบ ห้า ทำให้สถานการณ์ของพวกเขาล่อแหลมต่อการตกรอบมากๆครับ เจาะลึกฟอร์มและสถิติ ลียองมีเกมรุกรับที่สมดุลเยี่ยมครับ พวกเขายิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู และเสียเพียง สอง ประตูในรายการนี้ เฉลี่ยเสียประตูแค่ ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกม ซึ่งถือว่าดีที่สุดทีมหนึ่งในทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียว แต่ Go Ahead Eagles มีปัญหาเกมรับที่รุนแรงครับ การโดนถล่มขาดลอยในนัดล่าสุด แสดงให้เห็นชัดเจนว่าแนวรับของพวกเขาไม่สามารถต้านทานทีมระดับท็อปได้จริง ๆ ครับ บทสรุปและทัศนะฟุตบอล ลียงเหนือกว่าในทุกประตูหน้าต่างครับ ทั้งคุณภาพทีม ประสบการณ์ และฟอร์มการเล่นในบ้าน การเจอกับทีมที่กำลังเสียความมั่นใจ และเกมรับรั่วอย่าง Go Ahead Eagles น่าจะเป็นโอกาสดีที่ลียงจะยิงประตูตุน เพื่อสร้างความมั่นใจต่อไปครับ ทัศนะ เจ้าบ้านยิงยับ อินซีปีกหักกลับบ้านมือเปล่าแน่นอนครับ คำแนะนำลียง ชนะขาดลอย แฮนดิแคป หนึ่งจุดเจ็ดห้า และ Over สาม Goals คือตัวเลือกที่น่าสนใจครับ บทสรุปภาพรวมประจำค่ำคืน Final Verdict สรุปภาพรวมค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ ดูเหมือนจะเป็นค่ำคืนของทีมต่อที่เน้นผลการแข่งขัน และทีมที่มีมาตรฐานสูงกว่าครับ ทีมต่อที่น่าลงทุน เอฟ ซี ปอร์โต และโอลิมปิกลียอง น่าจะเก็บชัยชนะได้แบบขาดลอยในรูปแบบแฮนดิแคป ทีมเยือนที่แข็งแกร่ง แอสตันวิลล่า และเรอัลเบติส มีโอกาสสูงที่จะบุกไปเก็บ สาม แต้มกลับออกมา คู่ที่สนุกที่สุด มิดทิลแลนด์ versus ราซิ่งเก๋งน่าจะเป็นเกมที่ยิงกันเยอะที่สุด แนะนำเน้นที่สกอร์สูงครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการรับชมเกมฟุตบอลคุณภาพครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ